สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ มันคือผลของต้น ตะกรูค่ะเพื่อน ซึ่งร่วงลงมาจาก ตะกูต้นนี้นะคะ ลำต้นสวยนั้นเพื่อน ตรงดิ่งขึ้นไปข้างบนเลย ป้าดงามมากเลยนะคะลำต้นตรง ทีนี้พอที่เรือนยอดของมันไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นไหมพอดีกล้องอ้อมันสะท้อนแสง กดเข้าไปดูมันจะมีผลเต็มเลยนั่นเพื่อน ตอนนี้ผลของมันกำลังร่วง เพื่อนๆเห็นไหม สักกราว ร่วงตามพื้นเลยนะคะ ผลของต้นตะกูเดี๋ยวอ้อลองดูก่อนนั้นเพื่อนว่ามันจะสามารถจัดเก็บเมล็ดได้ไหม ยังไงเพื่อนๆก็ติดต่อมานะ ใครอยากได้ตะกูไปปลูกตะกูยักษ์ที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อ่านว่าอังสรา09 กับต้นตะกรูยักษ์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ